สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสองสูตรเทียบชนหลักสิบบนนะครับมาฝากกันนะครับ ซึ่งมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วลงเทียบชนไว้ชนกับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่ เลขสามกับเลขหกนะครับแต่ผลปรากฏว่าตัวที่เข้ามาคือเลขเก้านะครับตัวชนผิดเพราะว่าสูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามาเราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาตามต่อ เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับสูตรนี้ แล้วก็มีสูตรใหม่นะครับที่จะมาเทียบชนให้นะครับ เป็นตัวเลขสี่ตัวเหมือนกันงวดนี้เทียบชนกันแล้วชนกันที่ ตัวเดียวนะครับ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับจากงวดที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับเพราะว่าสูตรที่จะเอามาเทียบชนนะครับสูตรที่สอง เข้ามาจากงวดนี้นะครับงวดแรกนี้จะชนกันอยู่สองตัวนะครับสองกับห้า ตัวที่เข้ามาคือเลขห้า หลักสิบบนนะครับ วันต่อมานี้ชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวนะครับออกห้าสี่สี่ สี่ตัวเดียวเพียวๆเข้ามา ชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขสองนะครับออกเก้าเจ็ดเก้าตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด ชนกันที่เลขหกกับเลขสี่นะครับออกศูนย์หกสาม ตัวที่เข้ามาคือเลขหก ชนกันที่เลขเก้ากับเลขสี่นะครับผลรางวัลที่ออกสามเก้าห้า ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า ชนกันที่เลขสี่เลขศูนย์เลขสองกับรางวัลที่ออกหกศูนย์สาม ตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ ชนกันที่เลขสองกับเลขห้านะครับกับรางวัลที่ออกหกสองหก ตัวที่เข้ามาคือเลขสอง ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวกับรางวัลที่ออกสี่แปดหนึ่ง เลขแปดนะครับหลักสิบบน ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันจะชนกันอยู่สามตัว หกเก้าหนึ่งนะครับกับรางวัลที่ออกห้าเก้าแปด ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า อันนี้เป็นอดีตนะครับ สถิติที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วไม่ได้เอามาชนกันนะครับเพราะว่าสูตร ที่เอามาชนนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เรามาดูสูตรเก่าก่อนนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วสถิตินี่ก็ถือว่า เดินดีนะครับยังไม่ผิดนะครับตัวเลขสี่ตัวนี้ก็ไม่ถือว่าเยอะ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกเก้าห้าหนึ่งนะครับ เข้ามายังไม่ผิดนะครับงวดแรกที่ลงสิบหกมีนานะครับเข้ามา หกสองหกนะครับ แล้วก็งวดที่สอง หนึ่งเมษายนนะครับเข้ามาที่เลขแปดนะครับสี่แปดหนึ่ง ของงวดที่ผ่านมา สามบวกศูนย์ได้สาม สาม หก เก้า หนึ่งนะครับกับรางวัลที่ออก ห้าเก้าแปดนะครับ เลขเก้าเข้ามา งวดที่แล้วไปชนกับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่สามกับหกผิดนะครับตัวชน สูตรนี้เข้ามาเราก็เอามาตามต่อนะครับของงวดนี้ สองตำแหน่งนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักพันบวกหลักหน่วยล่าง หลักพันงวดนี้ก็คือเลขสาม หลักหน่วยล่างเลขเก้า สามบวกเก้าเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง ตัวแรกเพิ่มสามนะครับ สาม สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดตัวนี้บวกสอง เป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์ สองห้าแปดศูนย์นะครับ สองพคหกเจ็ด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับสองห้าแปดศูนย์ในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ เรามาดูสูตร เก่าโทษที เรามาดูสูตรใหม่นะครับ ที่จะเอามาเทียบชนนะครับ จากงวดเจ็ดห้าเจ็ดนะครับคร่าวๆนะครับงวดแรก สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะครับสูตรนี้เพิ่มไป สอง สาม ห้า เจ็ด ตัวแรกบวกหนึ่งนะครับได้เลขสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับสี่ตัวเหมือนกันสอง สาม ห้า เจ็ดตัวที่เข้ามาคือเลขห้า งวดต่อมานะครับ สาม สี่ หก แปดนะครับ ห้า สี่ สี่ตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ สอง สาม ห้า เจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด บวกกันแล้วได้สาม สาม สี่ หก แปดนะครับกับรางวัลที่ออกศูนย์ หก สามตัวที่เข้ามาคือเลขหก บวกกันแล้วได้สิบสี่นะครับสี่ ห้า เจ็ด เก้ากับรางวัลที่ออกสาม เก้า ห้า หลักสิบตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า บวกกันแล้วได้เก้า เก้า ศูนย์ สอง สี่กับรางวัลที่ออกหก ศูนย์ สามนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ บวกกันแล้วได้สองนะครับสอง สาม ห้า เจ็ดกับรางวัลที่ออกหก สอง หก ตัวที่เข้ามาคือเลขสอง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับเจ็ด แปด ศูนย์ สองกับรางวัลที่ออกสี่ แปด หนึ่ง ตัวที่เข้ามาคือเลขแปด ของงวดที่ผ่านมานะครับ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหกได้เลขหกนะครับเพิ่มหนึ่งตัวแรกได้เลขเจ็ด เจ็ดเพิ่มสองได้เก้า เก้าเพิ่มสองเป็นสิบเอ็ดนะครับเอาตัวท้ายก็คือเลขหนึ่งนะครับ หก เจ็ด เก้า หนึ่งกับรางวัลที่ออกห้า เก้า แปด ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เข้ามาที่หลังนะครับสอง สี่ หก แปด เก้า เก้างวดนะครับสูตรนี้ที่เข้ามา ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม เพิ่มหนึ่งนะครับตัวแรกหรือว่าบวกหนึ่ง ได้เลขสี่ สี่เพิ่มสองนะครับได้เลขหก หกเพิ่มสอง ได้เลขแปด สามสี่หกแปดนะครับสี่ตัวสองพอคอ หกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก และก็ หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสองครั้งก็คือเลขเจ็ดนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตร ตัวเดียวที่ชนนะครับ ก็คือเลขแปด เลขสามไม่มีเลขสี่ไม่มีนะครับเลขหกไม่มีนะครับ ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับ แปดตัวเดียวเพียวๆจะมาไหมนะครับ ในงวดวันที่สองพค หกเจ็ด ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ทั้งสองสูตรถ้าทั้งสองสูตรไม่ผิดนะครับก็จะมาที่ตัวชนนะครับแต่ถ้าสูตรหนึ่งสูตรใดผิดนะครับ ตัวชนนี้จะผิดนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับหรือใครจะ เลือกเฉพาะสูตรก็ได้นะครับก็ลองดูสูตรเก่าที่เข้ามาสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีที่ลงเห็นผลงานก็สามงวดติดนะครับก็มี สองห้าแปดศูนย์นะครับ ส่วนสูตรใหม่ก็สามสี่หกแปดตัวชนก็คือเลขแปดนะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับมาไม่มาไม่มีใครรู้นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงหลักสถิตินะครับอนาคตนี้ก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ